ไซยาไนด์เนี่ยนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
นำเข้าครับเป็นสารสังเคราะห์เขาเรียก
ใช่ครับ
ประเทศไทยไม่ได้ผลิตเองนะ
ชื่อชื่อเต็มๆคือโพแทสเซียมไซยาไนด์
อ่า
โอเค
มีโพแทสเซียมด้วย
แล้วคนที่ได้รับอนุญาตนำเข้าถูกต้องก็คือพวกโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมพวกถลุงเหล็กเชื่อมชุบเหล็กเรื่องเครื่องเงิน
อันเจ้าภาพหลักในการควบคุมจึงต้องเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมคณะกรรมการควบคุมวัตถุอันตรายถูกไหม
นาฏศิลป์ อุตสาหกรรม
ใช่ครับ
แล้วคนเหล่านี้ก็จะเอาไซยาไนด์ในปริมาณน้อยมาแบ่งขาย
เอาไหมครับจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าร้านขายสารเคมีภัณฑ์ตัวนี้จะต่ำกว่าร้อยกิโล ตัวนี้ก็จะก็จะมีกฎหมายอ่าเขาเรียกอารมณ์อร่วยให้นำเข้ามาขายได้
ที่ที่ท่านรองบอกนะเมื่อสักครู่เนี่ย
ใช่ฮะ
พวกนี้เป็นเป็น e-user
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อถ้าถ้าจะเป็นพวกเคสโรงงานคือเกินหนึ่งร้อย
ใช่เกินหนึ่งร้อยนี่คือต้องขออนุญาต
มีใบอนุญาต ถ้าต่ำกว่าร้อยจะเป็นยังไงอาจารย์
โอ้กำนวนน้อยก็อยู่ตามร้านขายสารเคมีภัณฑ์อยู่ออนไลน์ซื้อ
ไม่แล้วหมายถึงว่าพวกต่ำกว่าหนึ่งร้อยเขาก็เอานำเข้ามาเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าแบ่งยังไงนะ
หรือเขาไปซื้อเออมันไปซื้อต่อกันมายังไง
น่าจะแบ่งมาจากกลุ่มที่เอาเกินร้อยหรือเปล่าจะไม่รู้แต่ว่ากลุ่มต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยร้านขายเคมีภัณฑ์น่ะเยอะตอนนั้นน่ะมีดาราซื้อไปจะไปฆ่าตัวเงินตัวทองด้วยที่ท่านท่านรองเรียกมาสอบนะนั้นก็ร้องห่มร้องไห้ก็ขนาดซื้อได้จะมาฆ่าตัวเงินตัวทอง
อ่าอ่า สรุปเส้นทางมันเป็นอย่างนี้คือผู้ประกอบอุตสาหกรรมนำเข้า ปริมาณอาจจะเกินร้อยเพราะฉะนั้นต้องมีใบอนุญาต
ครับ
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บพวกร้านเคมีภัณฑ์ต่างๆที่ขายเนี่ยที่มาขายเป็นรายย่อยอีกทีเนี่ยก็อาจจะไปซื้อมาต่อมาจากโรงงานอุตสาหกรรมถูกไหม
แต่แต่แต่ต้องขออนุญาต
ต้องขออนุญาตด้วย
แต่ต้องขออนุญาตนะ
แม้ว่าปริมาณจะต่ำกว่า
คือคืออย่างนี้เอ่อคือใครจะครอบครองเนี่ยต้องขออนุญาตเอาผมใช้พูดอย่างนี้แต่ว่าคือคืออย่างนี้ในรายละเอียดทางลึกเนี่ยผมอาจจะไม่มีความรู้แต่ว่าเอาหลักว่าไซยาไนด์เนี่ย
หนึ่งร้อยก็ตาม
นำเข้าต้องขออนุญาตครอบครองต้องขออนุญาตนะแต่การครอบครองนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการวิจัยโรงงานทำในโรงงานแต่นี่ว่าถ้า ใครก็ตามครอบครอง นะครอบครองโดยไม่รับอนุญาตแล้วกันนะ กฎหมายกำหนดไว้เป็นความผิดนะแต่ว่ากฎหมายบอกไว้ว่าจะต้องครอบครองเนี่ยนะตั้งแต่ร้อยกิโลกรัมขึ้นไปนะจึงจะเป็นความผิดก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่าถ้าใครครอบครองสองกรัมสามกรัมมันก็เป็นช่องว่างของกฎหมายมันก็ไม่เป็นความผิดอันเนี้ยถึงไปเอาโทษเขาไม่ได้สมัยผมทำคดี
อืม
ใช่ไหมครับคือจะไปดำเนินคดีเขาก็ดำเนินคดีไม่ได้เพราะมันครอบครองเอ่อแค่
ไม่ถึงหนึ่งร้อย
ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมแล้วที่ถามว่า ใครมันจะครอบครองหนึ่งร้อยกิโลกรัมล่ะ เอาสมมติว่า อาจารย์ออสไปซื้อทางออนไลน์จะไปซื้อร้อยกิโลกรัมทำไมเพราะมันแค่ สามสี่ กรัมก็ตายแล้วตายเป็นพันศพอ่ะ
แต่ทีนี้คนที่ซื้อปริมาณน้อยๆซื้อจากร้านเคมีภัณฑ์ที่เอามาขายต่อเนี่ยอาจารย์ออส
ผิดทั้งนั้นนะนี้
ไอ้ไอ้ปริมาณนิดเดียวเนี่ยมันสามารถเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ไหมนอกจากเอามาทำร้ายคนหรือถ้าเราสันนิษฐานได้เลยถ้าคนซื้อแค่นี้เนี่ยเอาไปทำร้ายคนแน่ๆ
ก็ทำความสะอาดเครื่องเงินโพแทสเซียมไซยาไนด์จะเป็นผงสีขาวนะครับแต่ว่าบางร้านก็ฉลาดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรวจจับก็จะดูลักษณะเป็นผงก็เอามาละลายละลายน้ำ เนี่ยละลายน้ำก็เป็นเป็นน้ำไซยาไนด์เขาเรียกโพแทสเซียมไซยาไนด์ solution นะประชาชนทั่วไปซื้อก็เอามาทำความสะอาดเครื่องเงินชุบโลหะอะไรประมาณนี้แหละนะครับหรือว่าแฝงก็คือฆ่าสัตว์เลื้อยคลานในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ
มันอาจจะมีคนที่ซื้อมาไม่ได้คิดจะไปทำร้ายใครแต่มันก็เป็นช่องโหว่ได้เหมือนกัน
เข้าถึงได้ง่ายเกินนะครับในห้องแลบมหาวิทยาลัยไม่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้มีมาตรการนะฮะห้องแลบอาจารย์น้อยก็มีแต่ว่าเราทำในเรื่องของการวิจัยอย่างเดียวนะครับแล้วก็คนที่เอามาใช้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้ว่ามันฆ่าคนหรืออะไรก็ใช้ในวัตถุประสงค์ตัวเองโรงเชื่อมเหล็กนี่มีทุกที่ นาฏศิลป์เนี่ยไปถามคนที่ทำความสะอาดไอ้ชฎาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ใช้อยู่แต่เขาไม่รู้
อ๋อต้องใช้
เขาเขาจะเขียนเป็นชื่อทางการค้าแต่เขาไม่รู้ว่ามันคือโพแทสเซียมไซยาไนด์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรู้เหมือนเคสคุณแอมเนี่ยทางฝ่ายสืบของท่านรอง ค้นหมดเขาค้นข้อมูลมีความรู้เยอะแยะรู้ว่ามันจะทำยังไงบ้างต้องมีต้องมีการศึกษาพอสมควรเคสเวียดนามก็เช่นกัน
ใช่ครับ
ก็ต้องศึกษาไม่งั้นคนทั่วไปจะไม่รู้ไม่รู้นะฮะว่ามันทำหน้าที่ในการฆ่าคนได้
แต่พอมันเป็นเคสเวียดนามเนี่ย เขาจะหาจากไหนก็ต้องมีข้อต่อหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์คิดยังไงว่าว่าจะ
ออนไลน์ครับเมื่อคืนเดี๋ยวเราก็ค้นอยู่ก็เต็ม <laughs> สั่งออนไลน์ได้
มันก็ดูไม่ได้ยากมากนะ
แล้วก็การนำเข้าแบบผิดกฎหมายเช่น declare เป็นอย่างอื่นนะฮะเป็นแป้งมันสำปะหลังเป็นอะไรซิลิก้าเจลเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยระบบเหมือนท่านรองพูดมันคือภาพใหญ่ละแล้วก็ตมเราก็ไม่ได้ตรวจอะไรแล้วฮะเข้ามาเป็นแล้วก็เป็น
แต่แต่อาจารย์ออสก็ให้น้ำหนักไปในทางว่ามาจัดหาในประเทศไทย
แน่นอนครับเขาไม่เอามาแน่
หรือถ้าเขาจะนำเข้ามามันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะว่าทำไมเราตรวจไม่เจอ ที่เขาสามารถเอาเข้ามาได้
หนึ่งซองหนึ่งซองพลาสติกเนี่ยก็หกศพสบายอยู่แล้วก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะครับนะใส่เข้ามาในซองคือถ้าไม่ตรวจไม่มีสุนัขดมนะฮะหรือไม่สุ่มตรวจแล้วเจอเห็นผงขาวๆเอ๊ะสงสัยก็เอาเลเซอร์รามานจิ้มเนี่ยมันก็มันแล้วมันก็พูดยากว่าคนเข้ามาแต่ละวันเยอะมากนะครับท่าน
ใช่
เพราะฉะนั้นมันหลายอย่างแล้วก็ทำไมต้องเลือกเมืองไทยทำไมมันเข้าง่ายนะฮะแล้วก็ทุกอย่างที่เขาเรียกว่าเสรีอะไรที่หาไม่ได้หาได้ในเมืองไทย ใช้คำพูดนี้แล้วกันยาเสียสาวยาอะไรต่างๆนะฮะแม้แต่เคสถ้าเราย้อนย้อนเคสนะของคนไทยเองที่
เออ ครับครับ
นนทบุรีที่โดนวางยาที่ขวดน้ำอันนั้นก็ไซลาซีนยาสลบช้างช้างม้าวัวควายซึ่งเป็นอของสัตวแพทย์ก็ยังมีแล้วไปฉีดใส่ขวดน้ำใช่อันนั้นอาจารย์เราก็ตรวจแล้วเจอไซลาซีนลงมาละมาก็ตรวจแต่ตัวนั้นไม่ตายก็คือสลบเพื่อปลดทรัพย์แต่ตัวนี้ไซยาไนด์เนี่ยค่อนค่อนข้างพอสมควรแล้วก็มันเกิดเหตุนะที่เป็นข่าวโด่งดังคุณแอมเวียดนามแล้วก่อนหน้านี้ล่ะที่ไม่รู้อีก
หลุดรอดมาได้
ใช่
แล้วเคสที่ท่านรองให้ผมไปช่วยเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานอีกคดีหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้ไซยาไนด์นะครับที่ชุมพร
ชุมพรครับ
ตัวนั้นใช้อาร์เซนิกสารหนูครับ
ต้องห้ามเหมือนกัน
ก็สารหนูก็ก็ใช้ทั่วไปนะก็ฆ่าเพื่อเอามรดก